สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันคันนี้เป็น Mitsubishi ไทรตันนะครับปี สองห้าห้าหก หรือว่าปี สองพันสิบสาม นั่นเองคันนี้นะครับซึ่งเป็นตัว วี จี Turbo นะฮะ สองจุดห้า วี จี Turbo ได้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะฮะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะครับ คันนี้เป็นสี่ประตูตัวสูงนะครับก็คือตัวพัดนั่นเองนะฮะส่วนสภาพรถจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราพาชมราคาอดใจรอนิดนึงนะฮะดูสภาพมันก่อนแล้วค่อยดูราคานะครับถ้าเราบอกราคาไปโดยที่ยังไม่ดูสภาพนะฮะ บางทีนะฮะ การตัดสินใจมันก็จะยากและผิดพลาดนะครับมาชมสภาพกันนะฮะคันนี้นะครับก็จะมีล้อแต่งมาให้นะครับผมนะล้อเป็นขอบสิบหกนะฮะยางยังดีอยู่นะครับใช้งานได้อีกประมาณไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ปีอยู่แล้วนะครับผมนะฮะส่วนสีสันรถเดิมบางนะสีดำก็จะมีรอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆนะครับนะฟังเสียงเครื่องฟังเสียงอ่าบอดี้นะฮะ บางดีอยู่นะครับผมนะฮะบันไดข้างอยู่สมบูรณ์แบบนะฮะนี่ครับสีสันยังบางอยู่อาจจะมีขนแมวอยู่บ้างกุญแจรีโมทมีหนึ่งดอกนะครับใช้งานได้ปกตินะครับภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับกระจกมองข้างพับได้ด้วยระบบไฟฟ้าปรับข้างด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับพวงมาลัยเป็นแอร์แบ็กนะฮะคนขับมัลติฟังก์ชันมีนะครับผมนะฮะพวงมาลัยสวยยังไม่มีฉีกขาดนะครับเป็นหนังแท้นะฮะเบาะคนขับนะฮะไม่มีฉีกขาดสภาพดีเดิมโรงงานเลยนะครับหลังคาสะอาดสะอ้านคอนโซลสวยนะฮะไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับถือว่าไมล์ยังน้อยอยู่นะฮะในรถอายุประมาณนี้นะครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรานะครับก็จะ อ่ะพาดูนะครับในเรื่องของซับในเม็ดอาร์คนั่นเองนะครับว่ารถยังมีความเดิมอยู่ไหมนี่นะฮะอาร์คเดิมไม่เคยสาดสีเข้ามานะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับนะฮะคันนี้เห็นชัดเจนมากนะครับนะฮะนี่นะครับผมส่วนเล่มเอกสารคันนี้นะครับนะฮะมาดูนะครับคันนี้นะฮะ จดทะเบียนปี สองห้าห้าหก เครื่องยนต์ สองสี่เจ็ดเจ็ด ก็คือ สองพันห้าร้อย ซีซี นั่นเอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับยังเป็นเล่มเดิมไม่ยังไม่เปลี่ยนมียังไม่มีการเปลี่ยนเล่มนะครับจัดผ่านไทยพาณิชย์นะครับผมนะรับโอนเมื่อปี หกหนึ่ง นะครับผมนะฮะ แล้วก็ นะฮะไปเข้าไฟแนนซ์เปลี่ยนไฟแนนซ์ เป็น กสิกรนะครับเมื่อปี หกสี่ นะครับแล้วก็รับโอนเมื่อปี หกสี่ นะครับ นะฮะจากนั้นก็ขายเปลี่ยนมือมามาอยู่ที่โกสุมนี่เองนะครับผมนะรถคันนี้จึงมีอยู่ที่สองมือนะครับผู้ครอบครองอยู่ที่สองมือ ภาษีอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสี่ บาทเท่านั้นนะครับหน้า สิบแปด ไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนเป็นเล่มเดิมนะครับมีแค่การเอาเข้าไฟแนนซ์แค่นั้นนะครับผมนะฮะเล่มเอกสารพร้อมนะครับนะฮะนี่ครับมาดูนะฮะ ด้านหลังนะครับจะมีเครื่องเสียงชุดใหญ่มาให้หนึ่งชุดนะครับกลางแหลมพร้อมนะครับซับวูเฟอร์นะฮะไม่มั่นใจว่า สิบสอง หรือ สิบ นิ้วนะครับหนึ่งคู่ power มีนะฮะพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางไม่ว่าจะเป็น อ่า แหลมนะครับผมนะฮะแล้วก็มี capacitor ให้นะครับภายในสะอาดสะอ้านแผงประตูสวยเครื่องเสียงดังเพราะนะครับผมอันนี้เครื่องเสียงดังดีมากนะฮะกระหึ่มเลยบอกว่าอย่างนั้นนะครับ อาร์คเดิมนะครับอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับนะฮะไม่มีความไม่มีชนหนักนะครับสำหรับไททันคันนี้นะฮะ นี่ครับ แชสซีสวยนะครับผมนะฮะช่วงล่างสวยนะฮะคันนี้แล้วก็ยางดีนะครับริ้วรอยจะมีขีดข่วนแบบนี้นะครับจะค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะเป็นรถสีดำนะครับผมแต่รถบางนะครับมี ลักยิ้มเบียดนิดนึงตรงนี้นะฮะแล้วก็มีซีดนิดหน่อยนะครับแถวนี้ก็จะมีรอยบุบลักยิ้ม รอยขีดข่วนนะครับเป็นธรรมดาสีดำจะค่อนข้างเห็นชัดหน่อย แม็กไลเนอร์มีนะครับไม่เคยติดคอก อาร์คเดิมนะครับผมอันนี้ใบไม้ร่วงหล่นนะครับนะฮะชายท้ายสวยเดิมไม่มีผุนะครับผมนะฮะ อาร์คเดิมทั้งหมดนะครับผมนะฮะ เนี่ยช่วงล่างนะครับมาดูยางอะไหล่มีพร้อมนะครับช่วงล่างสวยๆแบบนี้นะครับผมนะฮะ ช่วงล่างสวยๆเลยนะครับช่วงล่างใต้กระบะไม่มีพ่นกันสนิมนะครับด้านข้างนี่ครับบางๆนะฮะบางๆฟิล์มอาจจะมี หมดสภาพหน่อยนะครับคันนี้เอาไปเปลี่ยนฟิล์มนิดนึงก็สวยเลยนะครับผมนะฮะนี่ครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมนะฮะอาร์คเดิมนะฮะทุกเม็ดนะครับอยู่ครบไม่เคยสาดสีเข้ามาไม่ว่าจะเป็น ด้านซ้ายด้านขวานะครับอาร์คยังคงเดิมทุกเม็ดนะครับนะฮะเบาะได้เป็นเบาะหนังแท้นะครับผมนะฮะนี่ครับกระจกไฟฟ้านะครับอาร์คเดิมนะครับรับประกันว่าเดิมนะฮะเพราะดูกับมือทุกคันดูกับตาทุกคันนะครับจับสัมผัส ทุกคันนะครับก่อนที่จะซื้อนะครับ นะอันนี้คือกล้าบอกได้เลยนะครับนี่นะฮะ อาร์คเดิมๆนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมนะฮะ คอนโซลสวยนะครับผมนะฮะ ก็มีพรบทั่วไปนะครับผมนะฮะ book service ไม่เหลือแล้วนะครับผมนะฮะ ก็เปลี่ยนมือส่วนมากก็จะเอาลงมาอ่านแล้วก็ไม่เก็บขึ้นนะครับมีประมาณนั้น นะฮะ นี่ครับรอบข้างสวยนะครับล้อสวยล้อเข้าส่งภาษีหกเก้านะครับมิถุนายน นะฮะภาษีปีหน้าเลยนะครับส่วนด้านหน้านี่ครับผมนะฮะมีไฟตัดหมอกให้นะครับริ้วรอยก็จะมีบ้างฝากระโปรงมีสะเก็ดหินนะครับก็จะมีรอยลักยิ้มหน่อยนะครับแล้วก็จะมี กระจังหน้าสะเก็ดหินนิดหน่อยนะครับแต่รถรวมรวมๆนะครับสวยอยู่นะครับนะฮะไม่ได้ดูน่าเกลียดสักเท่าไหร่นะครับต้องมาดูที่ตัวจริงนะครับมาดูตัวจริงแล้วก็มาลองขับได้นะครับนะฮะ ต้องมาดูนะครับนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องนะฮะทีนี้นะฮะ นี่นะครับผมนะฮะห้องเครื่องล้างทำความสะอาดให้แล้วนะครับตัวนี้เป็น วี จี Turbo นะครับก็คือเป็นเทอร์โบแปรผันนะฮะในเครื่องยนต์ของมิตซูนะครับนะฮะเราจะเรียก วี จี นะฮะถ้าเป็น Toyota จะเรียกว่า วี เอ็น แต่จริงๆทำงานเหมือนกันนะครับผมนะฮะ นี่ครับเพจอยู่ครบซุ้มซอกได้เดิมนะครับได้ระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับคานหน้าเดิมชัดเจนทุกเม็ดนะฮะเม็ดอาร์คชัดเจนทุกเม็ดเลยมิตซูนะครับนี่นะฮะซุ้มซอกได้เดิมทั้งหมดเครื่องยนต์สวยนะครับ สะอาดสะอ้านสวยนะครับมีสายไฟพวกนี้ไม่ต้องตกใจเป็นสายไฟ สายเมนของเครื่องเสียงนะฮะนะก็จะมีการเดินสายแบบนี้แหละนะครับ นะฮะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์แล้วก็จะพา แจ้งราคาแล้วก็พาลองขับนะฮะนี่นะครับผมนะฮะ แอร์เย็นปกตินะครับแอร์ไม่หอนแอร์ มิตซูนะฮะเวลาซื้อนะฮะส่วนมากจะค่อนข้างเจอบ่อยก็คือจะหอนดังคอเขาเขาอันนั้นคือคือ คอมมีปัญหานะครับแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ปกตินะครับแต่คันนี้ปกติไม่หอนนะครับไม่มีปัญหากำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับชักการวัดปกตินะครับไม่มีปัญหานะฮะเครื่องยนต์เดินเรียบนิ่งปกตินะฮะ ส่วนระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์นะครับนะฮะ นะนี่ครับ นี่นะฮะ ไม่ฟองอากาศน้ำไม่ดันนะครับแต่น้ำยาอาจจะค่อนข้างหมดสภาพไปหน่อยนิดนึงนะครับนะฮะแต่ว่ายังมีความเขียวอยู่นะครับผมนะฮะ หม้อน้ำได้หม้อน้ำเดิมนะฮะนี่เดนโซ่นะครับผมหม้อน้ำเขาจะเป็นเดนโซ่นะครับผมนะฮะ ส่วนคันนี้นะครับมาฟังราคากันนะฮะไม่ใช่ว่าทุกคันผมไม่บอกราคาผมบอกราคาทุกคันนะครับผมนะเพียงแค่ว่าอยากให้ดูสภาพรถแล้วก็ดูรายละเอียดของตัวรถก่อนนะครับคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม นะครับนะเล่มเอกสารพร้อมโอนนะฮะลูกค้าต้องมาดูมาลองขับเองนะครับมารับรถเองนะฮะก็อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถปี สองพันสิบสาม ที่เป็นเครื่องตัวท็อป วี จี Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับ ได้แรงม้าเยอะมากนะครับนะฮะได้แรงม้าเยอะมากในรุ่นปีเดียวๆกันนะครับผมนะฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ มาดูมารับเองได้เลยนะครับ มาลองขับมาทดสอบขับได้เลยนะครับนะฮะที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะลูกค้าโทรมาก่อนนะครับ ว่ามีติดนัดติดจองไหม ผมจะไม่ได้รับนัดสายซ้อนนะครับ ต้องบอกว่าไม่รับนัดสายซ้อน แล้วก็นะครับ อีกอย่างก็คือ นะฮะไม่รับนัดข้ามวันอย่างเช่นวันนี้ที่ผมรีวิวนะฮะโทรมาบอกว่าพรุ่งนี้จะมา อันนี้ผมยังไม่รับนัดนะครับพรุ่งนี้เช้าชัวร์ๆพี่โทรมาอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่มีใครนัดปุ๊บผมให้พี่มาทันทีนะครับมาดูไม่ต้องมาจำนะฮะ มาดูมาลองขับถ้าชอบค่อยเอาไปไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมถึงจะนัดสายต่อไปนะครับนะฮะเพราะว่าเคยเจอบ่อยนะครับลูกค้าที่บอกว่าพรุ่งนี้ผมจะมาพอถึงพรุ่งนี้ผมรอก็เงียบนะฮะพอเงียบบอกติดธุระนู่นติดธุระนี่คนต่อไปก็เลยต้องรอแบบ นะเสียลูกค้าไปเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมพาลองขับนะครับในนี้ก็จะมีวัดรอบใช้งานได้ปกตินะครับนะฮะทุกอย่างใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหานะครับนะฮะมีแค่น้ำมันจะหมดเท่านั้นยังไม่ได้เติมนะครับเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้แหละนะครับ ชุดเครื่องเสียงใช้งานได้ดีแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีปัญหานะฮะระบบแอร์ไม่มีปัญหาใดๆนะครับเครื่องเสียงใช้งานได้ปกติแต่ว่า เราจะยังไม่เปิดนะครับเพราะว่าอาจจะติดในส่วนของสิทธิส่วนบุคคลนะครับนะการละเมิด สิทธิเพลงนะครับผมนะฮะถ้าโดนไปก็จะโดนลบไปนะครับไม่มั่นใจว่ากฎปัจจุบันของ YouTube เป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าแต่ก่อนผมลงปุ๊บแล้วมันโดนปิดไปเลยนะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะครับส่วนเครื่องเสียงระบบเครื่องเสียงกระหึ่มอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ มีพร้อมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในของเครื่องเล่นนะครับ Alpine นะฮะคันนี้ก็จะได้เครื่องเล่นเป็น Alpine นะครับแล้วก็ มี preamp ให้นะครับมี power sub power กลางแหลมให้นะครับมีพร้อมๆครบๆนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราขับขี่แบบปกติก่อนนะครับนะฮะคลัตช์นิ่มปกตินะครับไม่มีปัญหาเกียร์ไม่หลวมนะครับไม่ดีดไม่เด้งนะฮะเกียร์แน่นดีนะครับ นะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวเราขี่แบบปกติก่อนนะครับนะฮะ พวงมาลัยสวยนะฮะคันนี้เป็นมัลติฟังก์ชันนะฮะแต่ว่าส่วนมากนะฮะในจอของรุ่นนี้จะไม่ค่อยมีใครนิยมที่จะใช้มันนะครับนะฮะส่วนมากก็จะติดตั้งเพิ่มนะฮะมิตซูเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรายูเทิร์นเดี๋ยวผมพาลองกดคันเร่งระยะสั้นๆให้ดูนะครับนะฮะระบบระบายความร้อนดีปกติไม่มีปัญหาเครื่องยนต์ดีนะครับช่วงล่างดีแอร์เย็นนะฮะภาษีไม่ขาดเล่มพร้อมโอนด้วยนะครับ รอข้ามถนนยูเทิร์นแป๊บหนึ่งนะครับผมนะฮะ นะฮะรอแป๊บหนึ่งนะฮะ อืมนี่จะเป็นสไตล์เสียงไฟเลี้ยวของเขานะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะฮะ นี่ฮะยูเทิร์นนะฮะนี่เกียร์สองนะฮะลองกดคันเร่งดูนะฮะ วี จี Turbo นะครับของเขา นี่ครับ นี่ครับจะมีเสียงเทอร์โบนิดๆนะฮะก็จะวิ่ง โอเคนะฮะกว่าเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้าหรือสี่สิบนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะฮะประมาณนี้นะครับผมนะฮะ อ่ะนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับปกติของเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าสนใจคันนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับอยากดูรถตัวจริงรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองผมก็จะให้ท่านมาที่ ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับผมนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับไททันสวยๆสักคันปี สองพันสิบสาม นะฮะเป็นตัว วี จี Turbo นะครับผมนะฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ